ให้พูดสารภาพบาปมาหนึ่งอย่าง
ไม่มีอ่ะ คือเป็นคนดีมากๆอ่ะ
ไม่รู้บาปหรือเปล่าอ่ะแต่คิดว่าทำบุญแต่ก็แอบบาปนิดนึงคือตอนเด็กๆใช่ป่ะมันมีผู้ชายคนหนึ่งในห้องเราอ่ะเขาเหมือนกับเป็นคนชอบเปิดกระโปรงผู้หญิงดูอ่ะจีฉันก็เลยเปิดให้เขาดูอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตกใจอ่ะแล้วเขาก็วิ่งหนีแล้วเขาก็ไม่เคยเปิดกระโปรงใครอีกเลย
คนคนนั้นก็คือกัปตัน
<laughs> คนคนนั้น ยินดีต้อนรับสู่หัวหินค่ะ
เอาละครับ Really?
ใช่มีทรายอะไรอย่างเงี้ยไม่มีในกรุงเทพนะเนี่ย
โอเค นี่คือเราอยู่หัวหินกันอยู่เพราะว่ามีบรรยากาศของพื้นทราย โอ้
Welcome ladies and gentlemen to Kcalkiller ยินดีต้อนรับกัปตันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมกัปตันชลธรครับ
ติช่ากันติชาค่ะ
ว้าว
เธอว่าชื่อเราเข้าไหม
กันติชาแปลว่าอะไร
ผู้ที่เกิดมาจากความรัก ผู้ที่เกิดมาจากความรัก
ทำไมอ่ะ
อ่ะพวกเขา make love ไง เราได้มาจากการ make love นะ ไม่ใช่แบบ random sex ผลที่ออกมาจากความรักจะหน้าตาประมาณแบบนี้ค่ะ รู้ทำไมรู้ไหมทำไมชื่อกัปตัน
ทำไม ทำไม อ๋อรู้โอเคโอเค
อ้าวทำไมชื่อไม่รู้เรา
โอเค รู้รู้
ทำไมอยู่ด้วยเหรอ
พ่อแม่เมื่อก่อนไปเดทกันแบบเวลาไปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ้า
แล้วก็เหมือนขึ้นเรือไปดำน้ำอะไรกันนี้มันก็จะมีกัปตันเงี้ยเขาเขาสนิทกันแบบเป็นชื่อ
ว แม่สนิทกับกัปตันหรืออะไร
แม่สนิทกับพ่อ แม่สนิท <laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะ
แม่สนิทกับพ่อ แม่สนิทกับพ่อ
ก่อนที่เราจะไปคุยกันเราขอแนะนำร้านก่อนนะคะ
โอเค
ใช่นะ
โอรันจิ Daily to you
ร้านนะคะ Oranji Daily ค่ะ
มันเขียนอยู่ว่า Oranji Daily to you ทำไมยูไม่อ่าน
เออเออใช่เออกัปตันว่าอะไรนะ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้าน Oranji Daily to you นะครับผมที่สะพานควายนะครับผม
เย้ น้องกัปตันแนะนำอาหารให้หน่อยดิ
ให้แนะนำอาหารได้ด้วยโอเคโอเคโอเค
เออเออก็ยูจะกิน
อาหารจะมีแบบหลายอย่างมาก แต่วันนี้เรามากินในโซนของราเมงนะครับผม เมนูแรกเลยนะครับ ก็คือราเมงเส้นกรอบนะครับผม เขาบอกว่าซอสเนี่ยมีผสมตัวของยูสุมาด้วย แต่ว่าผมลองดมแล้วมันจะเป็นแบบกลิ่นของแบบมะเขือเทศ
ว้าว
แล้วก็มีความแบบเป็นยำ จริงจังปะ
ไปก่อนโอ้เก่งมากเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ
สมาธิเกือบจะได้แล้วนะมาเสียตอนที่ตบตูดเขาใช่ไหม อ่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้นะครับคือราเมงมิโซะชาชูนะครับ ก็ร้านนี้ก็จะใช้ base เป็นน้ำซุปมิโซะเพราะว่ากินง่ายที่สุดสำหรับคนไทย
อ่ะเดี๋ยวฉันแนะนำตัวเองนี่คือราเมนต้มยำกุ้งค่ะจบแค่นั้นแหละ
โอเค แค่นี้เหรอ
เออก็มีแค่นี้และนี่คืออะไรคะนี่คือ
เฮ้ย นี่คือเค้กช็อกโกแลตที่ไม่ใส่แป้ง แต่เขาใช้ไข่แทน
อันนี้นะคะคือ
ไอ้นั่นคือยูสุโซดา ไอ้นี้คือ
มาการิต้า
ส้มยูสุส้มยูสุเราไม่ทานแอลกอฮอล์
อ๋อ เหมือนเราเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืมอืม
แอลกอฮอล์ล้างแผล
มามาเริ่มกินกันเลย
เป็นไง
โอ้ซ่ามากเลยอ่ะ
พี่กัปตันก่อนมาเจอพี่ติช่ามีแบบความคาดหวังอะไรไหม
ไม่คาดหวังอะไรเลยอ่ะ ไม่รู้สิ ไม่รู้จะคาดหวังอะไร ก็คือแบบรู้ว่าเขาเป็นคนแบบลูกครึ่งฝรั่ง
อุ้ยขนาดคาดหวังยังผิดเลย
ยูเป็นคนไทยแต่ว่ายูไปเรียนต่อที่สวีเดน
รู้เรื่องรู้อะไรอีกเกี่ยวกับเรารู้อะไรอีกเกี่ยวกับเรา
เมื่อกี้นั่ง search วิกิพีเดียมาเมื่อกี้ You เกิดที่นครศรีธรรมราชใช่ไหมย้าย move เป็นไปไหนสักที่หนึ่งเหมือนจะไปภูเก็ตแล้ว you ก็ไปเรียนที่สวีเดนตอนเกรดเกรดศูนย์แล้ว you ย้ายกลับมาน่าจะภูเก็ตมั้ง
ว้า
กลับไปสวีเดนอีกรอบหนึ่ง
ว โอ้ยรู้ดิ
ติช่าทำการบ้านเหมือนกัน
เออชื่อกัปตัน
โอเค
ยี่สิบสามปี
เพิ่งบอกเมื่อกี้
แล้วก็เป็นผู้ชาย
ขอบคุณนะ
แล้วก็ อาศัยที่กรุงเทพ แล้วก็ไม่กินเผ็ด
ที่นี่คือคำถามที่เราบอกกับทีมงานไปหมดเลยนะ
จริงเหรอเขาไม่ได้มาบอกฉันเลยนะ
อ่าแถแล้วแถแล้วเนี่ย กินเถอะ
เมื่อกี้เถอะ
เราจะต้องลองชิมนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นเส้นทอดเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ
แล้วปกติกัปตันมีสไตล์การกินยังไงอะ
จริงๆเราเป็นคนที่แบบเปลี่ยนสไตล์การกินแบบตลอดเวลาเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบกินอาหารซ้ำเพราะงั้นมันขึ้นอยู่กับเวลาว่าช่วงนั้นเราอินอะไร
แล้วช่วงนี้อินอะไรอะ
ช่วงนี้ก็จะอินแบบส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างงี้ชอบอยากกินอะไรที่มันเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดนึง
โอ้เข้ากันได้ ตั้งแต่ออกมาในโลกเนี่ย you first impression คืออะไร
เปียกเหรอเปียกเหรอ
เนี่ยเกิดอะ
ก็ต้องเปียกนะ
จำไม่เอาที่จำได้ดิ
เอ่อ first impression ของโลกเหรอ
ของชีวิตอุ้ยดีเนาะเป็นคำถามมันโคตร genius อะ
จริงๆความจำที่เด็กที่สุดก็คือแบบช่วงอนุบาลที่แบบโดนไปเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ย
จำอะไรได้ในนั้น
มันรู้สึกว่ามันค่อนข้างหดหู่อะไรเงี้ยมีการบ้านแต่อนุบาลมันก็เลยเป็นแบบ first impression ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
การบ้านคืออะไรอะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันก็คือแบบเรียนเรียน
ไปแบบตบมือนี้ให้ถูกจังหวะอะไรเงี้ยป่ะ จริงเหรอเขาเรียนอะไรบ้านเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบบวกเลขอะไรเลยอะ
No way you you genius school เปล่า gifted
อนุบาลคือเราต้องไปเรียนเรียนอยู่ห้องเรียนทำการบ้านแล้วอะเป็น first impression ที่แบบไม่ค่อย work เท่าไหร่
การแข่งขันเริ่มต้นเร็วเนาะจะทำอะไรวะฉันนั่งเล่นอะไรอยู่อะ <laughs> อย่างเงี้ยเห็นน้ำก็อย่างเงี้ย ฉันน่าจะเป็นเด็กคนนั้นอะ
อยู่ เรามากินอาหารกันก่อน
ใช่รู้ไหมรายการชื่ออะไรอ้าวทำการบ้านเปล่า
อ่ากินแก้กรรมทำไมถึงต้องชื่อเนี้ย
กินเนี่ยมันเหมือนกับว่าไปสร้างกรรมใช่ป่ะการกินแคลอรี่อย่างเงี้ยแล้วก็ไปแก้กรรมทีหลังตอนนี้จะมีคอนเซปต์ใหม่คือสารภาพบาปคือสารภาพบาปก่อนตกนรก
อืม อ่า
ใช่รายการเราอยู่ๆแป๊บหนึ่งพิธีกรคิดอะไรออกก็เป็นสิ่งนั้นเลยเพราะมันเกี่ยวกรรมเกี่ยวความบาปไงเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พูดสารภาพบาปมาหนึ่งอย่างที่แบบพอแชร์ได้ที่ไม่ใช่โอ้
อืม
my god ฉันฆ่าใครวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออผมเป็นเล็บขบ
บาปนะ
บาปปะ
บาปอยู่
ทำไมอ่ะเราต้องไปตัดเล็บใช่ไหมแบบเขาเจ็บใช่ไหม
ทำร้ายตัวเอง
ใช่
ทำร้ายตัวเองมันบาปนะในศาสนาเราอะมีสารภาพบาปอีกไหมเอาแบบมันๆเลยนี่คือเป็น moment ที่จะเป็นไวรัลนะคะสารภาพบาปคือ
ไม่มีอ่ะ คือเป็นคนดีมากๆอ่ะ
เคยแอบทำอะไรอย่างนี้ปะ
แอบทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็ถามไงฉันจะไปรู้เหรอฉันไม่ได้ไปอยู่ด้วยตอนทำบาปนี่
แล้วเธอแอบทำอะไรอ่ะ
อ้าวอ้าวมันนานแล้วไม่รู้บาปหรือเปล่าอ่ะแต่คิดว่าทำบุญแต่ก็แอบบาปนิดนึงคือตอนเด็กๆใช่ป่ะมันมีผู้ชายคนหนึ่งในห้องเราอ่ะเขาเหมือนกับเป็นคนชอบเปิดกระโปรงผู้หญิงดูอ่ะแล้วฉันรู้สึกเหมือนกับ
เยอะเหรอ
shit สงสารว่ะอยู่ฉันก็เลยเปิดให้เขาดูอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตกใจอ่ะแล้วเขาก็วิ่งหนีฉันก็แบบโอ้ shit ฉันทำบาปหรือทำบุญให้เขาอ่ะแล้วเขาก็ไม่เคยเปิดกระโปรงใครอีกเลย
คนนั้นก็คือกัปตัน
<laughs> คนคนนั้น
เคยเคยไปไปเรียนใช่ไหม
อ่า
ในห้องเรียนมันก็จะเป็นคนเยอะ คือเราเราน่าจะปวดฉี่มาก เหมือนไปขอครูว่าจะไปห้องน้ำแต่ครูไม่ให้ไป
อืม
ฉี่ใส่กางเกงในเลย
จริงเหรอ
จริง
เราน่าจะลองประสานเสียงก่อนก่อนจบกันไปออกกำลังกาย
โอเค
เพลงอะไรล่ะ Happy Birthday ไหมเพราะไม่มีลิขสิทธิ์ตั้งแต่ปี
โอเค
สองพันสิบหก
ทำไมรู้อ่ะ
ไปอ่านมา
เธอร้องภาษาเป็นเหรอ
ก็ Happy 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 Birthday
อ่ะห้าสี่สามสอง
Happy
Happy birthday
นี่คือซ้อมมาแล้วเหรอ อันนี้คือซ้อมมาแล้วเหรอ
นี่สองละ
อาเช่เป็นคอรัสให้ you เป็นเบส
โอเค
I เป็นคอรัส
โอเค
เออเป็นเป็นตัวธรรมดา I เป็นตัวพิเศษอะ
เป็นตัวธรรมดา ห้าสี่สามสอง Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to
to
you
you Happy birthday
Happy day you
to Happy
Happy birthday to you เออว่ะแต่ว่าซ้อมมาได้
แคลอรี่ของมื้อนี้เท่ากับคนละ สี่ร้อยสามสิบหก กิโลแคลอรี่ ถือว่าไม่เบาเลยนะเนี่ย มีทั้งโปรตีน ทั้ง carb และ fat ของอร่อยก็มักจะมาคู่กับแคลอรี่ที่สูง และวิธีแก้กรรมมันก็เลยต้อง burn เยอะหน่อยกับการเล่น beach tennis จะ burn เบอร์ไหน ไปแก้กรรมกันค่ะ
โอเคป่าไปแก้กันกันค่ะ ไปกรรมไปอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ พูดดิ ไปแก้กรรมกันค่ะประสานเสียงกันค่ะใช่ไหมหนึ่งสองสามไปแก้กรรมกันค่ะ
ไปแก้กรรมกันครับ ไปแก้กรรมกันค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่หัวหินค่ะ
เอาละครับ Really?
ใช่มีทรายอะไรอย่างเงี้ยไม่มีในกรุงเทพนะเนี่ย
โอเค นี่คือเราอยู่หัวหินกันอยู่เพราะว่ามีบรรยากาศของพื้นทราย
ใช่ แต่อะจริงๆ เราเล่นอยู่ที่กรุงเทพนะคะ อยู่ที่ Shot Selections ที่นี่เนี่ยก็คือมีทรายมีทุกอย่างเหมือนกับเหมือนกับมี holiday อ่ะเหมือนกับไม่อยู่ในเมืองแล้ว
คือจริงๆจริงๆเข้ามาเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแล้วอะเหมือนว้ามาอยู่แบบพัทยาหัวหินอะไรอย่างนี้เลย
เออ อ่าฮะฮะ
เพราะว่าแบบบรรยากาศมันใช่มาก
แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นคือเป็น beach tennis เคยเล่นมาก่อนไหมคะ
ครับผม จริงๆไม่เคยแต่ว่าไป search ดูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่
เป็นคนทำการบ้านเนาะ
ใช่ <laughs> มันเป็นกีฬาที่แปลกนะเพราะว่าเวลาตีเทนนิสเงี้ยสำหรับเราเวลาเราไปซ้อมมันยาก
แต่ you จะกลัวอะไร you เป็นนักแบบแบดมินตันเก่าเปล่า
ใช่ใช่ใช่ก็เมื่อกี้ลองมาน็อกกับโค้ชดูแล้วรู้สึกว่าเออมันตีง่ายแล้วมันตีสนุกด้วยนะ
แต่ติช่ายังใหม่มากเรื่องนี้งั้นต้องขอโค้ชเข้ามาเพื่อมาช่วยเชิญโค้ชค่ะ
ได้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอกปิยทัศน์นะครับก็จริงๆแล้วเป็นโค้ชเทนนิสอาชีพ
ครับ
ปีนี้เนี่ยทางลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยก็จะสนับสนุนกีฬาบีชเทนนิส
จริงๆ beach tennis นี่มันต่างจากเทนนิสมากขนาดไหนฮะ
ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
ถูกต้อง ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้
อ๋อ
<laughs> บีชเทนนิสนะครับเป็นกีฬาที่ผสมผสานระหว่างแบดมินตันเทนนิสวอลเลย์บอลชายหาด
อ๋อ
ลักษณะการเสิร์ฟเนี่ยเหมือนวอลเลย์บอลชายหาดทุกอย่างคือยืนหลังเส้นยืนตรงไหนก็ได้นะครับส่วนแท็กติกในการเล่นเนี่ยเป็นแบดมินตันซึ่งน้องน่าจะถนัด
ครับ
การนับสกอร์เป็นเทนนิสครับสิบห้า สามสิบ สี่สิบนะครับ
จบสี่ห้า
แล้วก็เสิร์ฟได้ครั้งเดียว
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราแก้กรรมกัน ให้ทั้งสองคนน่ะ แข่งกัน
อ่าฮะ
โอ้โห กับนักแบดเก่า
แต่ว่าเรามีเดี๋ยวเราจะให้หาแบบเพื่อนร่วมทีม
ใครแพ้แก้ผ้าวิ่ง
ดีเหรอ
ถ้าโดนทำโทษโดนอีกฝั่งหนึ่งสั่งให้ทำอะไรก็ได้
อ่า
ด้วยความที่หนูไม่เก่งกว่า หนูเลือกก่อนได้ไหมอะ
ได
ได้เลยครั้บ
แล้วด้วยความที่โค้ชมีความรู้เรื่องคนเรื่องอะไรมากกว่าแนะนำใครให้หนูหนูเอาคนนั้นเลย
คนนี้ครับนักบีชเทนนิสชาวอังกฤษอ่า
Welcome to my team ไม่ต้องกดดันนะคุณทอม
พี่เชิญครับน้องเคย
อุ้ยได้สาวสวยด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ
อ
<laughs> น้องเคยืแข่งในระดับอาชีพนะครับที่ลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทย
ม
ครับ
ก็เป็นนักบีชเทนนิสอาชีพครับ
เราเราแข่งกันเกมเดียวพอตัดสินเลยใครได้สิบก่อนชนะ
ดีมากเข้าเข้า
ออก
Yes ดีนะที่เราไม่ได้
โอ้ โห <laughs> เอาแล้ว โอ้ ออก
เขาจะเสิร์ฟให้หนู
สองสี่
ออก
สองห้าพิชาเสิร์ฟ ครับเข้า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 
อ้าว เขาไม่วิ่งให้หนูเลยเหรอ Tom are you my team Tom
โอ้
อุ้ยเกือบโดนมือเกือบโดน
ว้า
Tom run in okay Tom Okay good job Tom
เจ็ดห้า โอ้ย
โอ้จะเป็นหัว
เก้าห้าแล้ว
Yes! Yes! We won! Congrats!
Nice.
Good good game จี จี เย้ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้ว แล้วผู้ชนะคือติช่า คือแบบโอ้
อยู่ดีก็เก่งขึ้นมา
ใช่ มีพลัง จากข้างใน เมื่อกี้ที่บอกไว้ว่าคนแพ้เนี่ยจะโดนทำโทษ
อ่ะ
เห็นไหมตรงนี้ ให้นั่งนั่งนั่งนี่เลย
you are so แบบ you are so devil มากเลย
ก็แพ้ทำไงได้อะกี่วิได้ อันนี้นะ
รอ <laughs> เอานะห้าวิอะนับนะหนึ่งสองสาม
โอเค หนึ่ง
<laughs>
สาม สี่ ห้า
โคตรร้อน
อ่ะกัปตันวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับวันนี้เหรอ
พูดแบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องช้าพูดเร็วเลย
ไม่ต้องช้าเหรอวันนี้แม่งมันเว้ย
เออมันเว้ยดีใจที่เจอเหมือนกันนะเว้ย
มันเว้ย ดีใจที่จะเจอเพื่อน
เย้เย้เย้แล้วก็มีอะไรผลงานฝากเลยฝากเลย
ตอนนี้นะครับ Blackout เพิ่งฉายไปนะครับทาง เอ ไอ เอส Play นะครับใครดูไปติดตามกันย้อนหลังได้นะครับ Blackout บาร์ลับไม่มีในโลกครับแค่นั้นแหละครับ
ไม่มีแบบช่องทางอะไรเข้าไปดูไว้เผื่อผลงานอัปเดตเรื่อย
ขึ้นตรงนี้นะครับ
อ่าอย่างนั้นเลยนะคะวันนี้นะคะกินแก้กรรมของเราก็ทั้งกินแล้วแก้กรรมแล้วสนุกมากเลยขอบคุณมากกัปตัน
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะกด subscribe กดติดตามนะคะช่อง พีพซ์ ของเราด้วยแล้วก็อย่าลืมไลค์ลืมแชร์ทุกอย่างเลยเอาดีๆเลยนะคะแล้วก็อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ในกินแก้กรรมค่ะบายโอ้ยร้อนเอา
ครับ